ทำไมเป็นหิมะสีดำภาพบรรยากาศในตอนนี้สำหรับพี่น้องคนไหนชอบคลิปเก็บเห็ดที่ว่ายังไม่ได้เข้า
เด้อค่ะเด้อ
เคยเข้าไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะก็น็อกค่ะแม้แต่รถยังออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
คนก็หนาวโทรศัพท์
เลิกงานมาเป็นแบบนี้ค่ะ ดูหิมะทำไมเป็นหิมะสีดำ
ได้โชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
คลิปที่ผ่านมาเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆอาจจะเห็น
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ที่ว่าคุณตาขึ้นไปด้านบน
สีสันสวยงาม
หลังคาน่ะ ฝั่งทางนู้น
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
แต่ทีนี้ฝั่งทางนี้ วันนี้อุณหภูมิติด+2อุ้ย
ฤดูกาล
โชคดีค่ะ พออุณหภูมิติด +2 มันเป็นน้ำนะคะมันละลาย
และวันเวลา
คุณตาไปรับยายสนตอนคุณตาอยู่บ้านมันยังไม่ร่วงไม่หล่นเลยค่ะ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
กลับมาพากันดูหน้าบันไดบ้านกองเบ้อเร่อเลยนั่นแหละขนาดคุณตาเอาที่ขวางเอาไว้นะคะที่ขวางเอาไว้เห็นไหมเอาเชือกขวางเอาไว้
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
เผื่อจะเดินไปตรงนั้นแล้วทีนี้กลัวหิมะมันจะหล่นมา
เข้าป่าเข้าใจ
ทับน่ะถึงแก่ชีวิตได้เด้อค่ะเด้อ
ยายเข้าใจไออุ่น
ที่ไหนได้มันมาอยู่อีตรงนี้เลยค่ะมันเลยเชือกมาเลย สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อจ้ะเด้อ ดูมันเลยเชือกออกมาค่ะ เลยเชือกออกมาจากตรงโน้นมาอยู่หน้าบันไดบ้านเลย ถ้าคุณตาเดินมาน่ะไม่ระวังนะก็ เกือบแล้วเดี๋ยวว่าเอ้าคุณตาทำไมไม่เห็นไปรับเดินมามาอยู่ใต้กองหิมะนี่ซวยเลย นี่แหละค่ะถึงบอกว่าอันตราย
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เอ้า นี่กระตัวล่ะ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
อ่าฮะโย เอา ไอ้ไม้กิ้งขนมปังยายสนทำไมมาอยู่ตรงนี้
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
แกบอกเอามาแฝนเอาไว้ว่าให้เป็น <laughs> ที่ว่าตัวเองจะได้ไม่เดินไป
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ตรงนั้นนะคะ
ดินแด
ดูสภาพบรรยากาศในตอนนี้นะคะเด้อ
น ที่อบอุ่น
เลิกงานมายังไม่ได้เข้าบ้านเลยค่ะ
งดงาม ฟินแลนด์
อุณหภูมิ +2 +2แต่ก็หนาวหนาวมันอยู่ในดงน้ำแข็งเนาะค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
มันลมด้วย ลมแรงมากเลยค่ะ อยู่ที่นี่นะคะเด้อเริ่มหนาวตั้งแต่นู้น เริ่มหนาวตั้งแต่กลางเดือน ตุลาคมมาเด้อค่ะกลางเดือนตุลาคมนั่นแหละค่ะยายสนถึงรีบไปเก็บเห็ดทำคลิปวิดีโอไว้เยอะๆให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมสำหรับพี่น้องคนไหนชอบคลิปเก็บเห็ดที่ว่ายังไม่ได้เข้า เคยเข้าไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเข้าไปชมด้วยค่ะดูหิมะก้อนนี้ค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะ ที่ว่าไว้กินอาหารข้างนอกในช่วงฤดูร้อนนะคะเนาะ เป็นชั้นอย่างสวยเลยค่ะมันตกมาแต่ละทีมันเป็นชั้นเหมือนชั้นขนมปังเลยค่ะ สวยงามมาก นี่แหละค่ะอยู่ชนบทก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยได้ออกมาเล่นหิมะให้พี่ๆน้องๆได้ชมเหมือนปีที่แล้วนะคะทำไมถึงบอกว่าไม่ค่อยได้ออกมามันติดลบเกินค่ะ ติดลบ20กว่า10กว่าแล้วก็30กว่าอย่างกันนี้นะคะ สำหรับพี่น้องเข้ามาประจำก็อาจจะเห็นเนาะค่ะเนาะว่ามันติดลบเยอะยายสนออกมาไม่ได้ คนก็หนาวโทรศัพท์ก็น็อกค่ะ แม้แต่รถยังออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะมันตกแต่ละทีแต่ละครั้งมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะคะเด้อ มันตกลงมาจากหลังคา มันจะดำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่วงตรงนั้นมันเป็นปล่องควันนั่นเองค่ะ ที่เราสุมเตาผิงหรือสุมซาวน่านั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เวลา ถ้ากดอากาศต่ำนะแรงกดอากาศต่ำมันก็ควันมันก็จะพุ่งลงมา ใส่หลังคา มันก็เลยดำ กลายเป็นหิมะดำค่ะ มันจะหนักมากนะคะก็เหมือนน้ำแข็งนั่นแหละ เพราะว่าหิมะมันปนในเป็นน้ำเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เป็นฝนปนหิมะเมื่อวานนี้คลิปที่ผ่านมาพากันเข้าเมืองโอ้โหพายุหิมะ ขับรถกลางพายุหิมะฝากเข้าชมด้วยเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็ลุ้นคุณตาอยู่ที่บ้านก่อน หิมะที่ว่าโอบอยู่ข้างฝาอันนี้คุณตา ดันมาโอบไว้ข้างฝาด้วยค่ะเด้อนี่กองสูงสูงตรงข้างฝาตรงเนี้ย ตรงข้างฝาตรงนี้คุณตาจะดันเอา มากองไว้ตรงข้างฝาทำไมถึงกองไว้ตรงข้างฝาเพราะว่า ช่วงที่ว่าติดลบ20กว่า30น่ะไอหนาวมันเข้าบ้านแล้วทีนี้เราก็เอาหิมะไปถมไปทับเอาไว้ไอความหนาวมันก็เข้าบ้านไม่ได้มันก็ช่วยได้เด้อค่ะเด้อถึงบอกว่าถ้าหิมะเยอะๆมันก็ข้างล่างมันก็จะไม่หนาวสักเท่าไหร่เพราะว่า มันก็เย็นนั่นแหละค่ะแต่ว่าความหนาวอากาศข้างนอกน่ะมันจะหนาวจัดอากาศข้างนอกจะหนาวจัดแล้วทีนี้ทำให้ผลหมากรากไม้ถ้าว่าไม่มีหิมะไปปกคลุมอันนั้นนะคะเด้ออันนั้นพวกหิมะพวกหิมะไม่ได้คุมพวกเบอร์รี่อันนี้ก็จะติดดอกไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่เขาก็จะแคะจะแกนกับความหนาวนั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าหากหิมะเยอะๆถ้าหากหิมะเยอะๆอย่างกันนี้ แล้วทีนี้มันปกคลุมเอาไว้นะคะความหนาวที่ว่าบรรยากาศอากาศข้างนอกเนี่ยมันก็ได้รับแต่ความเย็นของน้ำแข็งนะคะเนาะแต่ความหนาวข้างนอกนี่มันลงไม่ถึงงั้นเถอะนั่นแหละค่ะถึงบอกว่าหนาวกับเย็นมันผิดกันตรงไหนเหมือน เราหนาวลมนะคะหนาวลมมันจะหนาว ทีนี้เย็น เย็นมันก็เย็นอยู่ที่นี่เขาก็มีสอง สองไอ้ความหมายเหมือนกันเด้อค่ะเด้อเขาจะบอกว่า Kylmä kylmä ก็หนาว viileää ก็คือว่าเย็นอะไรพวกนั้นก็เหมือนกันเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีคำพูดแตกต่างกันเหมือนกันเด้ออันนี้ก็ถูกผิดก็ขอโทษขออภัยแต่ว่ามันก็มีสองคำเหมือนเรา หนาวกับเย็น อ้าวคำว่าหนาวบ้านเราน่ะเวลาหน้าหนาวในช่วงเขาเรียกอะไรเนอะหนาวดอกงิ้วดอกจานอันนั้นลมว้อยว้อยอันนั้นน่ะหนาวเจ็บหนาวปวดเด้อค่ะเด้อ ถ้าว่าหนาวเฉยๆไม่มีลมมันก็หนาวเด้อค่ะเด้ออันนั้นแหละก็ถึงบอกว่ามันก็มีสองคำเหมือนบ้านเรา คุณตาดันเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ อ้าวใครมาอีก ถนนหนทางก็ได้โรยกวาดโรยหินแล้วค่ะไม่งั้นก็เดินไม่ได้ อันนี้ที่ว่ารถเขาดันเขาก็มาโรยเอาไว้เลยค่ะอ้าวเพื่อนบ้านมา
Joo, 100 minuutin.
คุณยายข้างบ้านเดินมาคุยด้วย
Joo.
ต้องขึ้นรถแบบนี้มานะคะถ้าไม่ <laughs> รถถอด้วยค่ะถ้าไม่มีรถถอก็ลื่นของยายสนก็มีอยู่แต่ทีนี้มันจะถอไม่ได้ในช่วงตรงนู้นตรงที่ว่าเป็นหินเป็นกวาดอันนั้นจะลำบากด้วยค่ะเด้อใช้มันก็
Joo. Kyllä oli ihan mukavana.
โย่
Hei! Vielä.
คุณยายกลับบ้านแล้ว คุณยายเดินกลับบ้านแล้วแต่ก็ไม่ให้เห็นหน้าเขาเด้อค่ะเด้อเพราะว่า เขาจะกลัวกล้องมากทีนี้เขาไม่ชอบออกกล้องเนาะค่ะเนาะ นู่นคนชอบออกกล้องอยู่ข้างหน้านู่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ๋ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแฟนน้องนิดมาบ้าน มาหากันเนี่ยแต่บ้านน้องนิดอยู่ตรงนู้นอยู่ปากทางรถไฟ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย